เอาละวันนี้เราจะมาอยู่กันในช่องของ JO นะ อันนี้คลิปนี้เราอัดตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ตอนนี้ประมาณ ห้าทุ่มใช่ไหมเดียว
ฮะ
สามสิบเอ็ด ห้าทุ่มเดือนสิบสองใช่ไหมแต่ว่าคลิปอาจจะยังไม่ได้ลง ใช่ไหมอันนี้ยังไม่ถึงปีใหม่นะฮะ ทั้งทั้งที่ในปฏิทินในคอม เดือนที่หนึ่งวันที่หกนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังโกหกอยู่ สิ
ไม่ได้โกหกครับ
สิ่งที่เราพูดก็คือคลิปที่ยังไม่ลงเพราะว่าคอมเครื่องนี้พอเราเล่นเกมแล้วมันดับ มันก็เลยไม่ได้ลงคลิปแล้วก็คอมไอเดียมันค่อนข้างที่จะพัง อันนี้อาจจะได้ลงคืนวันที่หกนะฮะ อันนี้คือจริงๆแล้วเราอัดวันที่ สามสิบเอ็ด ตอนห้าทุ่มนะฮะ อ่า ยอด sub ขึ้นนะเว้ยเดี๋ยวยอด sub ว่าที่แรก
มา
หก ห้าหก ห้าหกห้า ตอนนี้ห้าหกเก้าแล้วเพิ่มมาทั้งๆที่ไม่ต้องลงคลิปนะฮะ <coughs> เอาละ เอาจริง
เฮ้ย
ๆมันไม่มีอะไรให้ทำแล้ว
มันมีแต่แค่แบบมันไม่มีคนเล่นด้วย
ใช่ เออคลิปชี้แจงเราก็น่าจะมีหนึ่งนาทีในการชี้แจง เฮ้ยเอาจริงๆอยากไลฟ์ไลฟ์ใน TikTok นะเว้ย แต่ไลฟ์ไม่เป็นนะ ฮะ
ไอ้เหี้ย
อย่าพูดคำหยาบ
อะไรอะไร
เออ อยากไลฟ์ TikTok ว่ะไลฟ์เป็นปะ อันนี้คือประตูหลังเฮ้ย ขอให้ขอให้เปิดหลังบ้านของ YouTube ป่ะวะ มันเปิดได้ปะ อันนี้การรับชมอันนี้จำนวนคนดูนะฮะ ตั้งแต่วันที่แปด <laughs> แล้วเราจะดูได้ไงว่าผู้ติดตามเรามาช่วงวันโอ้โหผู้ติดตามเรามาช่วงวัน วันที่สามสิบเอ็ดถึงวันที่สี่นะฮะ เพราะฉะนั้นไอเดียวโกหกนะตอนนี้เราอัดคลิปในวันที่หกเดือนที่หนึ่งนะ
แล้ว แล้วผู้ติดตามส่วนมากเขาดูคลิปอะไร
ไม่รู้ว่าดูดูไม่เป็น
มันต้อง ดูได้ดิว่า คลิปไหนเป็นที่นิยม น่าจะ จี ที เอ ใช่ปะ
มันน่าจะดูได้แต่แต่ดูไม่เป็น เนื้อหายอดนิยมของคุณในช่วงระยะเวลาคือ สอนวิธีเข้า Accident ห้า แล้วก็ตอน ทำภารกิจหมดแล้วไม่มีภารกิจขึ้น แล้วก็ประตูไอ้ประตูอันเนี้ยผมทำภารกิจ ผมทำใหม่มาอีกครั้งหนึ่งเลยนะ แต่ว่าครั้งที่ทำใหม่เนี่ยคือไม่ไม่เสียเว้ยพูดแล้วไม่ค่อยได้ยิน พวกคอมเมนต์พวกคอมเมนต์ยับเลย แล้วก็เข้าเกมไม่ได้เออสามารถที่มันจะไปแก้ปัญหาแล้วแล้วก็มีวอลซี วอลซีตอนโดนหลอกแล้วก็ภารกิจ สีเขียวอะ ส่วนมากจะเป็น จี ที เอ เอ้ยจริงๆอยากเล่น จี ที เอ นี่นะไหม
โลเพีย
เอออยากเล่นคนเขาอยากเล่นโนเพ เฮ้ยมีคนติดตามจากวันพีซมาหนึ่งคน Accident หกเอ้ย Accident ห้า ห้าคน จี ที เอ สองคน เข้าเกมไม่ได้สิบสามคน โอ้มันดูกันอย่างนี้เองแต่เราไม่รู้ช่วงระยะเวลา อันนี้ประมาณอันนี้ไม่มีคนติดตามเลย โอเค อันนี้ก็มาชี้แจงกันนะ เจอกันในเกม จี ที เอ ไอ้เกมวันพีซ โหลดละ